สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายแพ้กระตาย วาสั้น ครับผมบาราสวัสดีดินครับ กะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ เพราะว่าหาแนวแสลงก่อนครับมื้อนี้เพิ่งเลิกงานมานะครับเนาะ กะค่ำแล้วแล้วก็ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะ หนาวแน่นะครับหนาวเลยแหละถึงกับหนาวเลยแหละนะครับก็เลยหาแนวแสลงแบบ ง่ายๆเมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ อ่าแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับสดร้อนๆนะครับจะได้คล่องคอนะครับ เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นนะครับเป็นเมนูไข่นะครับแบบบ้านๆเราเลยเมนูไข่นะครับ ก็จะส่วนประกอบก็จะมีนี่นะมีผัก ผักกาดขาวแล้วก็ อ่า ขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ อ่าต้นหอมเนาะหอมบัวแล้วก็บางนั้นแต่งสีสันเนี่ยก็จะมีแครอทนะครับ เอา บ่หลายใหญ่ฮะนะครับ เดี๋ยวมานะขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับบัดนี้เขาก็ นะครับมาตีไข่นะครับ อ่าตีไข่ได้ที่แล้วนะครับเนาะ มานี่ก็นี่ครับ มาแล้วก็ อ่าตั้งเตาแก๊สแล้วนะครับนี่ก็เอาน้ำมันใส่นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ อ๋อครับผมบัดนี้ กระทะเขาได้ที่แล้วนะครับเนาะบัดนี้บ้านก็จะเอาไข่ลงนะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับเนาะ เมนูไข่ครับ กินยามหนาว แซ่บ อ่ามื้อนี้เขาจะมาต้มจืดไข่ครับมื้อนี้ ไฟบ่ต้องแห้งนะครับไฟกลางๆนะครับ กลางๆนะฮะอ่อนๆนะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้ไข่มันสุกทั่วหน้าเดี๋ยวบ้านเราจะแพนกล้องให้เบิ่งนะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งนำกันครับนี่ เห็นบ่โอ้มันอาจจะ ติดติดขัดแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า ถึงเฮ็ดไปน้ำนะครับแล้วก็มือนึงถือกล้องนะครับ แล้วก็ อ่า พลิกไข่ให้มันสุกไปเรื่อยๆนะครับ บ่ต้องฟ้าวนะครับเนาะ ไข่มันสุกไปเรื่อยๆให้มันทั่วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเนาะ ลองเบิ่งนะเฮ็ดเด้อครับเด้อผู้ใดเลิกงานมายังบ่มีแนวใส่แรงนี่ลองเบิ่งครับเฮ็ดบ่ยากครับ เดี๋ยวเบิ่งบ่าวนัดไปเฮ็ด แล้วก็ เอาไปเฮ็ดได้เลยครับ ครับผมบัดนี้ไข่เฮาก็เหลืองสุกได้ที่แล้วนะครับเนาะ อ่าเสร็จแล้วนะครับเฮา อ่าทอดไข่เจียวไข่ได้ที่แล้วนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปบัดนี้เฮาก็ อ่า มาแล้วก็อาจจะทอดบ่งามปานใดนะครับแล้วก็แต่ว่า อ่าเอาพอกินได้นะครับบางคนเพิ่นก็ทอดแบบสวยงามก็มีนะครับฝีมือมันบ่คือกันนะครับแต่ก็ อยู่ที่ความถนัดนะครับอันมาแล้วเฮ็ดให้ก็ พอประมาณนะครับบัดนี้เขาก็ อ่ามาแล้วสิแบ่งไข่บัดนี้ นะครับไข่เฮาสุกได้ที่แล้วนะประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าแบ่งไข่ก่อน นะครับแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับประมาณนี้ไข่เฮาสุกแล้ว นะครับนี่ อ่าเป็นเมนูบ้านๆนะครับง่ายๆ แล้วก็ พ่อบ้านแม่บ้านผู้ใดหาเทศก็ เอาไปลองได้นะครับบ้านเราบ่ห่วงนะครับ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวสูตรบ่ตายตัวประมาณนี้นะครับเนาะนี่ อ่าเสร็จแล้วครับบัดนี้ อ่าขั้นตอนต่อไปบัดนี้ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันนะครับ อ่าครับผมบัดนี้ก็หลังจากที่ไข่เอาสุกแล้วบัดนี้ก็อ่ะ เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำเปล่าลงไป นะครับ เอาที่เป็นเห็ด ต้มจืดไข่นะครับนี่ครับเติมน้ำลงไปนะครับประมาณนี้นะครับ วันนั้นแพ้ก็ให้มัน อ่าประมาณนี้ครับเติมน้ำลงไปนะครับ ตอนนี้เปิดแก๊สนะครับผม อ่าล้อหม้อเดือดนะครับ เดี๋ยวมาเตรียมของแป๊บนึงครับ อ่าครับผมมานี่หม้อเขาเดือดได้ที่แล้วนะครับมานี่เขาจะ อ่า มาเอาผักใส่ไปนี่ครับ โอ้หม้อเดือดปุดๆเลยนะครับอ่าผัก นะครับผักกาดผักกาดขาวลงไปเลยครับ เราก็เสียงหม้อรถฟดนะครับ อ่าผักกาดขาวลงไปครับ อ่าแครอทครับแครอทแครอทแครอท โอ้สุดยอดเลยนะครับ แครอทแครอท นะครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่นี่ครับ แป๊บเดียวผักเริ่มยุบละ นะครับผม อ่าต่อไปมาเลยครับ ต้นหอมครับ หอมโรยลงไป นะครับ พร้อมกับขึ้นฉ่ายเลยนะครับลงไปเลยนะครับผม เพราะผักพวกนี้สุกง่ายนะครับไม่ต้องต้มโดนนะครับเดี๋ยวมันสลายมันจะบ่แซ่บ ประมาณนี้นะครับเนาะ ไปลองเบิ่ง นะครับผม อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ สดร้อนๆยามหนาวนี่ได้ดีครับ เขียวเลยนะครับ อ่าบัดนี้เฮาสิมาปรุงรสครับบัดนี้ มาบัดนี้เฮามาปรุงรสกันครับบัดนี้ นะครับ ปรุงรสบ่ยากครับ นี่ครับซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไปเลย สองช้อนโต๊ะนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเนาะ ผงปรุงรสครับผงปรุงรสนะครับหรือว่ารสดีนะครับผงปรุงรสนี่นะ ใส่ไหลใส่ไหล นะครับใส่ไหลแซ่บเวอร์ เอาประมาณนี้นะครับเนาะพอดีเนาะ อ่าโอเคครับเสร็จแล้ว นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยว ปิด แก๊สครับผมปิดแก๊ส อ่าประมาณนี้นะครับเนาะเสร็จละเดี๋ยวบ้านจัดใส่ถ้วยใส่จานให้เบิ่งครับ อ่าครับผมบ้านตักใส่ถ้วยแล้วครับเนาะนี่ ต้มจืดไข่แบบบ้านๆนะครับ สดร้อนๆแก้หนาวนะครับ อ่ะมานี้ก็ อ่าแต่งหน้านิดนึงนะครับประมาณแต่งหน้านิดนึงนะครับโอ้เบาไทยยังดี นะครับอ่าใส่กระเทียมเจียวเนี่ยจากหน่อยนะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักมันเข้าไป นะครับประมาณนี้ แล้วก็อ่า หอม นะครับ หอมด้วยหน้านี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆนะครับลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดยังบ่มีแนวแสลงนี่ช่วงอากาศเย็นๆหนาวๆจังซี่เหมาะเลยนะครับ นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ พนักผมมีหลายนะครับ อ่าก็ขอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ เข้ามาดูนะครับ คลิปวิดีโอของบ่าวนัทแล้วก็ กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องเขานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับมีโชคตลอดปีนะครับ เมื่อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าครับผม